กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในดินแดนอันไกลโพ้น มีสาวน้อยรูปงามที่มีจิตใจอบอุ่นคนหนึ่งอาศัยอยู่ วันหนึ่ง เมื่อมารดาของเธอเสียชีวิตไป พ่อของเธอก็แต่งงานกับผู้หญิงคนใหม่ แม่เลี้ยงใจร้ายผู้นี้มีลูกสาวสองคนที่ชั่วร้ายเหมือนกับแม่ของตน แม่เลี้ยงและพี่เลี้ยงทั้งสองคนปฏิบัติกับเธอได้แย่มาก
แกจะมานั่งร่วมโต๊ะกับเราไม่ได้นะ แกห้ามนั่งกับพวกเรา อุ๊ยตาย แก้วตกไปเฉยเลยอะ รีบทำความสะอาดเขาสิ
ในขณะที่พวกเขาออกไปสนุกกันข้างนอก เธอต้องอยู่บ้านและทำงานบ้านทุกชนิด คนในบ้านเรียกเธอว่าซินเดอเรลล่า เมื่อเธอรู้สึกเหนื่อย เธอจะมานั่งที่หน้าเตาผิง วางแมวของเธอไว้บนตัก และพยายามทำให้ร่างกายอบอุ่นด้วยเปลวเพลิงที่ใกล้มอด ในรุ่งเช้าวันหนึ่ง พวกเขาได้รับคำเชิญจากในวัง
ด้วยเกียรติของเจ้าชายจะมีการจัดงานเต้นรำครั้งใหญ่ขึ้นที่วัง และขอเชิญหญิงสาวที่สามารถแต่งงานได้ทุกคนเข้าร่วมงานครั้งนี้
ในขณะที่แม่เลี้ยงกำลังเตรียมตัวให้พี่เลี้ยงทั้งคู่สำหรับงานเต้นรำ ซินเดอเรลล่าก็ต้องช่วยพวกเขาด้วยความไม่เต็มใจ
พวกหนูจะต้องเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในงานเต้นรำ เจ้าชายจะต้องชอบหนูแน่ๆ
ทำไมหนูไปด้วยไม่ได้คะ หญิงสาวทุกคนที่แต่งงานได้ได้รับเชิญหมดนี่คะ
แหม จะใส่ชุดนี้ไปงานเต้นรำงั้นสิ
เมื่อวันงานเต้นรำมาถึง ซินเดอเรลล่าผู้อยู่ตามลำพังในบ้านก็ทนไม่ได้ จึงร้องไห้ออกมา ทันใดนั้นเองมีแสงสว่างปรากฏขึ้นในปล่องไฟ และในแสงนั้นนางฟ้าผู้งดงามก็ปรากฏตัวขึ้น ซินเดอเรลล่าจะไม่เชื่อสายตาตัวเอง เพราะนางฟ้าผู้นี้คือมารดาของเธอนั่นเอง
แม่คะ สวัสดีลูกรัก แม่มาเพื่อช่วยเจ้า เจ้าจะได้ไปงานเต้นรำที่วังเหมือนกัน จริงเหรอ ยังไงคะ ด้วยความช่วยเหลือเพียงเล็กน้อยของแม่ไง ตอนนี้เจ้าจงไปหาฟักทองลูกใหญ่ที่สุดจากสวนมาให้แม่ จากนั้นจงรีบไปหาหนูมาเจ็ดตัว
ด้วยการร่ายมนต์เพียงครั้งเดียว นางฟ้าก็เสกให้ลูกฟักทองกลายเป็นรถม้าอันงดงาม จากนั้นเธอก็ชี้ไม้กายสิทธิ์ไปที่หนูทั้งหลาย หนูตัวหนึ่งกลายร่างเป็นสารถี และหนูอีกหกตัวกลายร่างเป็นม้าขาวสง่า
ตอนนี้ก็ถึงตาเจ้าแล้ว หนูดูราวกับเจ้าหญิงเลย แต่แม่คะ หนูเต้นรำไม่เป็น ถ้าเจ้าชายขอหนูเต้นขึ้นมาล่ะคะ ด้วยรองเท้าวิเศษคู่นี้ เจ้าจะเป็นสาวน้อยที่เต้นเก่งที่สุดในงาน เจ้าจะต้องเต้นรำกับเจ้าชาย อ้อ แต่อย่าลืมนะ ว่าเวทมนต์จะเสื่อมลงตอนเวลาเที่ยงคืนเป๊ะ ดังนั้นเจ้าจะต้องกลับจากงานเต้นรำก่อนที่นาฬิกาจะตีสิบสองนาฬิกา ขอบคุณมากค่ะแม่ หนูจะกลับมาก่อนเที่ยงคืน หนูสัญญา แม่คะ หนูจะได้เจอแม่อีกไหม แม่อยู่ข้างๆเจ้าเสมอ
เมื่อซินเดอเรลล่าเข้างานเต้นรำด้วยความงามสง่าผ่าเผยของเธอ ทุกคนในงานหันมามองเธอทันที แม้แต่พี่เลี้ยงของเธอก็จำเธอไม่ได้ และแน่นอนว่าเจ้าชายรูปงามก็ตกตะลึงไปกับความงามของเธอ พระราชาและพระราชินีก็ชื่นชอบซินเดอเรลล่าเป็นอย่างมาก
นั่นแหละถึงจะสมเป็นเจ้าหญิง
เจ้าชายขอซินเดอเรลล่าเต้นรำในทันที ซินเดอเรลล่าเต้นรำอย่างนุ่มนวลและคล่องแคล่วด้วยรองเท้าวิเศษของเธอ แม่เลี้ยงและพี่เลี้ยงถึงกับอึ้งไปกับความงดงามของเธอ แล้วก็โมโหมากด้วยความอิจฉาริษยา ซินเดอเรลล่ามีความสุขมากจนไม่รู้ตัวว่าเวลาผ่านไปเร็วแค่ไหน และลืมคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับแม่ของเธอ ทันใดนั้น เธอก็สังเกตเห็นนาฬิกาบนผนัง มันเกือบจะเที่ยงคืนแล้ว เธอตัดสินใจทิ้งเจ้าชายให้ยืนอยู่อย่างนั้น แล้ววิ่งลงบันไดในงานเต้นรำ ในขณะที่เธอกำลังวิ่งอยู่นั้น รองเท้าวิเศษข้างหนึ่งก็หลุดออกมา แต่ว่าเธอไม่มีเวลามากพอที่จะกลับไปเก็บรองเท้าข้างนั้น เจ้าชายผู้วิ่งตามซินเดอเรลล่ามาพบรองเท้าข้างหนึ่งของเธอตรงบันได
จงไปหาผู้เป็นเจ้าของรองเท้าข้างนี้มาให้ได้ ถ้าจำเป็นจงค้นหาให้ทั่วประเทศจนกว่าจะพบเธอ
คนของเจ้าชายเดินทางไปทั่วประเทศ เคาะประตูทุกบาน เพื่อให้หญิงสาวทุกคนได้ลองใส่รองเท้า แต่รองเท้าก็ไม่พอดีกับใครเลย จนกระทั่งในที่สุด พวกเขาก็มาถึงบ้านของซินเดอเรลล่า พี่เลี้ยงทั้งสองคนลองใส่รองเท้าดู
อืม ถ้าลองยัดเข้าไปมากกว่านี้ก็คงจะพอดีนะ ใช่แล้ว เท้าลูกฉันบวมนิดหน่อยเพราะเธอเหนื่อยมากนะ
แต่รองเท้าก็ไม่พอดีกับเท้าของทั้งคู่เลย คนของเจ้าชายบอกว่าพวกเขาแอบเห็นผู้หญิงอีกคนในบ้านนี้
นั่นไง มีหญิงสาวอีกคนในบ้านนี้
ทันทีที่ซินเดอเรลล่าสวมรองเท้า พวกเขาก็รู้ทันทีว่ามันเป็นของเธอ รองเท้าเข้ากับเธอได้พอดีเป๊ะ
เธอต้องไปที่วังกับพวกเราแล้วล่ะสาวน้อย เจ้าชายกำลังรอเธออยู่
คนของเจ้าชายนำตัวซินเดอเรลล่าไปที่วัง ทันทีที่เจ้าชายเห็นซินเดอเรลล่า เขาก็จำเธอได้ทันที และดีใจมากที่ได้เจอเธอ เขาคุกเข่าลง และขอเธอแต่งงาน
แต่งงานกับข้าไหม เจ้าหญิงของข้า
ด้วยความปิติยินดีอันล้นเหลือ ซินเดอเรลล่าตอบตกลงทันที และเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขไปตลอดกาล
แต่มันเป็นไปได้ยังไงที่รองเท้าของฉันไม่เสื่อมเวทมนต์เลย
แม่อยู่ข้างๆเจ้าเสมอ
นั่นสินะ อ๋อ แม่นี่เองที่ช่วยหนูมาตลอดเลย